เอาไว้หลายสนุกอยู่
อืม
เดี๋ยวคอยดูก่อน
มีหลายสนุกนะ
มันเพราะมันคุ้นเคยมากแต่ว่าเลขเขาจะวางสนุกให้เรางงเราก็วางหลายสนุกเหมือนกัน
ครับ
เราต้องขยันหาต้องขยันคิด ผมนั่งคิดกระดาษแต่ละหน้าผมใช้เวลานานมาก
อืม
กว่าจะสร้างความคุ้นเคยขึ้นมาอ๋อตัวนี้เขาเคยพ่วงตัวนี้ตัวนี้เขาเคยพ่วงตัวนี้
ครับ
จนจำได้ทีนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าจำได้นะ
ครับ
เพราะเมื่อกี้ก็แซกลงไปที่7เราก็ฝันได้อยู่แต่เราไม่พูด แซกไปก็เป็น71แต่เขาแซกขึ้นบนก็เลข4หลัก10นะต้นที่พื้นฐานเก่า คือทำไมผมถึงทิ้ง648ไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าเขามาสไตล์เก่าคือ1มาก็เป็นอีกโซนหนึ่ง
รถเมล์ใช่ไหม
เดี๋ยวจะมา นะครับเนาะ
จะคุยไม่นานนะทำพิธีอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็ ดูอยู่ประเทศนี่น่าให้ดูอีกรอบนะเพราะว่า
เออ
วันนี้เดี๋ยว
เปิดวันนี้เลยอ่ะ
จะทำพิธีต่ออีกสักหน่อยนะครับก็ว่ากล่าวลาอะไรก่อนจ้ะ
ครับ จ้า
วันนี้ก็เอาแปรปกไปก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสักไม่เกินวันอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
เรื่องนี้ก็เหมือนว่าเปิดโชคเปิดลาภให้ปู่ย่าตายายด้วย
ถ้าคืนนี้ฝันดีพรุ่งนี้ก็คุยกันต่ออีกนะ
อุ้ยต่อได้เลยครับไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวก็จะ ทักไลน์ไปที่แอปจัดให้มาหาเลยถ้าฝันดีนะงวดนี้
ครับนั่นแหละลุยกันเลยลุยกันเลย
นะแต่ว่าทุกครั้งที่อย่าทิ้งอาจารย์แม่นะครับ
ครับ
รู้สึกว่าตัวศูนย์จะหนากว่าเพื่อนทั้งงวดนี้
วันนี้เอาให้เลิกงานยามดีเอาไปเสี่ยงใต้หมอนก่อน
ให้ไปเสี่ยงใต้หมอนเอาไปคิดนะจับคู่ไปลองไปคิดดู
เดี๋ยวจะทำพิธีกรรมต่อนะครับ
อะไรที่ผมพูดไว้ก็
ครับ
น่าจะพอเป็นแนวทางได้ก็ลองดูนะ
ครับเนาะ
ครับคือเราอาศัยลูกพกอย่างเดียวนะ
อ่า
และกับพรแสวง ความขยัน
<laughs> วันแสวง
โอ้คนคอมเมนต์มาเยอะมากอ่านไม่ทัน
โอ้ครับขอบคุณครับ ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์
จ้ะ นะวันนี้ก็น่าจะขนาดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้ทำพิธีกรรมต่อสักหน่อยนะครับ
ครับโอเคครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณลุงป๋อง
เนาะ ไม่ว่ากันเนาะ
บอกว่ากันครับ
ให้ดูอีกรอบอาจารย์แม่
ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ วันนี้วันดี แฟโดนตา
โอ้คนสุดท้ายคอมเมนต์มา804ถูกใจมากนะ จ้าโอเคเนาะ
อ่ะลองดูครับเดี๋ยวจะทำพิธีกรรมต่อ